จ้า ตามที่ฮู้กันเนาะจ้า ถ้าสิเป็นสมัยก่อนติ้งก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่บ่ค่อยใส่ใจตัวเอง ในการดูแลผิวหน้า เส้นผมนะคะ มีความสุขกับการหาเงิน เห็นยอดเงินที่เพิ่มขึ้นในบัญชีเนาะจ้า แต่มามื้อหนึ่งค่ะ ใบหน้าเจ้าของเป็นทั้งสิวเป็นทั้งฝ้านะคะ แล้วก็ผมก็เริ่มเปลี่ยนสีจากสีดำก็มีสีขาวแซมขึ้นมาให้เห็นได้ชัดเจน ก็เลยต้องหันหน้ามาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ทั้งรูปร่างและก็ใบหน้า ดูแลผิวหน้าสรรหาครีมต่างๆนะคะ จนมาเจอครีมของลาชูเล่ที่เฮ็ดให้ติ้งเปลี่ยนไป ผมก็คือกันเนาะจ้า ผมของเฮาเวลาส่องกระจกเนี่ยมันก็เริ่มมีสีขาวขึ้นนะคะ เฮาก็เลยต้องไปเปลี่ยนสีให้มันแบบกระชากวัยให้วัยรุ่นขึ้นนะคะ ชะลอวัย แต่ที่สำคัญเฮาก็ต้องรักษารักษาแบบผิวหน้าของเฮาให้ดีเด้อจ้า เพราะว่าหลายๆคนก็ทักมาว่า หนูขอล่วงเกินนะพี่ ขอถามหน่อยว่าพี่น่ะ อายุเท่าไหร่แล้ว เขาสังเกตจากผมของเราที่มีสีขาวแซมขึ้นมานั่นเอง แต่เขาอดที่จะสงสัยว่าใบหน้าของเรายังออร่าและเด็กอยู่นะจ๊ะ และที่สำคัญผู้ใดสนใจนะกับการดูแลผิวหน้าก็ทักทายมาเด้อจ้า อินบ็อกซ์เข้ามายินดีให้คำปรึกษาจ้า